ถ้าเพื่อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน 900 up นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ ยาโฮ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งค่ะ ไอติมค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังเตรียมสอบ TOEIC แล้วอยากได้คะแนน 900 up นะคะ ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ติมก็จะมาแชร์เทคนิคให้ทำคะแนน TOEIC ได้ 900 บวกบวกอย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ ดูจบคะแนนเพิ่มขึ้นแน่นอน ถ้าอยากได้คะแนนดีนะคะ ก็ต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆ ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า practice makes perfect นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเก่งตรงไหนเราอ่อนตรงไหนนะคะ แล้วเราจะได้พัฒนาจุดที่เราพลาดเนี่ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้นได้เรื่อยๆ ค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำ TOEIC Practice Test ชุดที่ 1 2 3 4 นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปทำตรงนี้ได้เลยนะคะ ติมทำเป็น playlist เพราะมีเอกสารให้ดาวน์โหลดครบเลย จัดเป็นระเบียบเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทบทวนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พร้อมเฉลยละเอียดมาก และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่าเพจติว Eng by Midnight ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่เสิร์ฟความรู้เกี่ยวกับ English in Daily Life และการเตรียมสอบ TOEIC การเตรียมสอบ TCAS ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัด TOEIC Part 5 Incomplete Sentences และ TOEIC Part 6 Text Completion กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารด้านล่างนะคะ แล้วเราไปติวกันเลย Let's get started. เรามาดูกันที่ข้อ 15 ค่ะ เขาบอกว่า Mr. Meller argued that Baltimore's inventory tracking system is too dot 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 เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะคำว่า argue นะคะ ก็เป็น verb ก็คือโต้แย้งเถียงใช่ไหมคะ ก็เวลาจดศัพท์นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมจด part of speech ด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าคำนี้มันเป็น verb เป็น adjective เป็นคำนามเนาะ แล้วก็จดควบคู่ไปกับความหมายนะคะ จะได้เอาไปใช้ได้ถูกต้องไม่งงเนาะ ถัดมาค่ะ inventory tracking system นะคะ ก็ระบบติดตามคลังสินค้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Mr. Melo เนี่ยเขาก็โต้เถียงมาว่า ระบบติดตามคลังสินค้าของ Baltimore เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า is นะคะ ตัวนี้เป็น linking verb เนาะ หรือว่ากริยาเชื่อมนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ โครงสร้าง subject บวก linking verb เนาะ มันก็จะตามมาด้วยส่วนเติมเต็มนะคะ หรือว่า complement นั่นเองเนาะ ซึ่งส่วนเติมเต็มตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นกรรมนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่มาเติมเต็มประธานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยประธานของเราก็เป็นคำนามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเอามาเติมเต็มมาขยายคำนามเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น adjective นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่าข้อไหนเนี่ยเป็น adjective เนาะ เพื่อจะมาขยายคำว่า inventory tracking system นั่นเองค่ะ ว่ามันเป็นระบบที่ซับซ้อนนะคะ อันแรกค่ะ complexes นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามพหูพจน์เนาะ แปลว่าตึกขนาดใหญ่ตึก complex นั่นเองนะคะ complex ค่ะ อันนี้ก็สามารถเป็น adjective นะคะ ก็จะแปลว่าซับซ้อนได้นะคะ และ complexity นะคะ แล้วก็ complexness เนาะ อันนี้ลงท้ายด้วย ity ลงท้ายด้วย ness นะ ก็จะเป็น noun suffix นะคำลงท้ายที่เป็นคำนามนั่นเองค่ะ สองตัวนี้ก็จะแปลว่าความซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราต้องการ adjective มาอธิบายเพิ่มเติมว่าระบบติดตามคลังสินค้าเนี่ยมันซับซ้อนเนาะ adjective ขยายคำนามนะคะ ข้อนี้เราก็ตอบเป็น inventory tracking system is too complex นั่นเองค่ะ ข้อ 16 ค่ะ เขาบอกว่า the newest Palace Pasta House operates as a delivery only restaurant dot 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 its older locations continue to offer dine-in service คำว่า operates นะคะ ในที่นี้ก็เป็น verb แปลว่าดำเนินการนะคะ delivery only นะคะ ในที่นี้เป็น adjective เนาะ ก็คือซึ่งส่งถึงบ้านเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเขาเป็น delivery only restaurant ใช่ไหมคะ ก็เป็นร้านอาหารที่เอากลับไปกินบ้านเท่านั้นเนาะ ไม่มีให้นั่งทานที่ร้านนะคะ และ dine in ค่ะ ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าซึ่งทานในร้านเนาะ dine in service เนาะ ก็คือให้บริการทานในร้านนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าร้าน Pasta House นะคะ ก็ได้เปิดร้านใหม่เนี่ย เป็นร้านที่เอาไปทานที่บ้านเนาะ จุดจุดจุดในขณะที่ร้านเก่าเนี่ย location เก่าเนี่ย ก็ยังคงให้บริการทานในร้านนะคะ ก็แสดงว่าร้านใหม่เนี่ยก็คือซื้อกลับไปกินเนาะ แล้วก็ร้านเก่าเนี่ยก็คือให้คนมานั่งทานใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างมีความขัดแย้งกันเนาะ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือเราต้องการคำเชื่อมใช่ไหมคะ ตอนนี้เราต้องการ connector เนาะ หรือว่าคำเชื่อม ซึ่งคำเชื่อมเนี่ยในข้อนี้เนี่ยมันจะต้องตามมาด้วยประโยคนะคะ ตามมาด้วย clause นะคะเราก็ต้องเลือกคำเชื่อมที่ความหมายเชื่อมสิ่งที่มันขัดแย้งกันเนาะ แล้วก็ตามมาด้วย clause ด้วย ตามมาด้วย subject verb ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากวาดตาดูที่ choice นะคะ ก็มันเช็คคำเชื่อมหมดเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำเชื่อมไหนที่ความหมายถูกต้องด้วย และสิ่งที่ตามหลังคำเชื่อมเนี่ยเป็นประโยคด้วยนะคะ อันแรกนะคะ owing to นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น preposition เนาะ แปลว่าเนื่องจากใช่ไหมคะ เนื่องจากเนาะ preposition เพราะฉะนั้นก็จะตามมาด้วยคำนามนะคะ อย่างเช่น owing to the bad weather the match was cancelled เนื่องมาจากสภาพอากาศที่แย่เนาะ match ก็เลยถูกยกเลิกไปนะคะ ก็จะเห็นว่าหลัง owing to เนี่ยก็จะตามมาด้วยคำนามเนาะ ไม่ได้ตามด้วย subject verb นะคะคำที่สองค่ะ apart from apart from ก็เป็น preposition นะคะ ก็จะตามมาด้วยคำนามเช่นเดียวกันเนาะ แปลว่านอกเหนือจากยกเว้นใช่ไหมคะ อย่างเช่น apart from the salary, it's not a bad job. ยกเว้นนอกเหนือจากเงินเดือนแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นงานที่แย่นะ ก็จะเห็นว่า salary เนาะเป็นคำนามนั่นเองนะคะ ตามหลัง prepo apart from นะคะ ถัดมาคำว่า whereas นะคะ whereas ในขณะที่เนาะ ตัวนี้ก็เป็น conjunction นะคะ ติมจะย่อด้วย conj แล้วกันเนาะ conjunction หรือว่าคำสันธานสำหรับ conjunction เนี่ย whereas เนี่ยก็จะตามมาด้วย clause นะคะ subject verb เนาะ ในขณะที่นะคะ ก็ใช้เชื่อมเวลาพูดถึงบริบทที่มันขัดแย้งกันใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น You eat a huge plate of food for lunch, whereas I have just a sandwich. เธอเนี่ยทานอาหารแบบเยอะมากเลยนะ ข้าวเที่ยงเนี่ยคือกินมื้อใหญ่มากเลยนะ ในขณะที่ฉันเนี่ยกินแค่แซนด์วิชเองนะคะ ก็ whereas นะคะ ก็จะตามด้วย clause นะคะ subject verb เนาะ ในขณะที่ก็ใช้เชื่อมสิ่งที่มันมีความขัดแย้งกันเนาะ คนนึงกินเยอะแต่ในขณะที่ฉันเนี่ยกินแค่แซนด์วิชเองนะคะ และ during นะคะ during ก็เป็น preposition นะคะ ก็ตามมาด้วยคำนามเนาะ แปลว่าระหว่างในช่วงใช่ไหมคะ อย่างเช่น they work during the night พวกเขาทำงานในช่วงกลางคืนเนาะ หลัง during ก็ตามมาด้วยคำนามนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแค่ whereas เนาะที่เป็น conjunction นะคะ ที่ follow มาด้วย clause เนาะ subject verb นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถูกทั้งความหมายด้วยแล้วก็เป็นคำเชื่อมที่ตามมาด้วย subject verb ด้วยนะ เราก็ตอบเป็น whereas นั่นเองนะคะ The new West Palace Pasta House operates as a delivery-only restaurant, whereas its older locations continue to offer dine-in service. ก็ร้านใหม่เนี่ยเขาก็เป็นเปิดบริการให้นำกลับไปทานที่บ้านใช่ไหมคะ ในขณะที่ร้านเก่าๆเนี่ยที่เคยเปิดไว้แล้วเนี่ยเขาก็ยังคงให้บริการมานั่งทานที่ร้านเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ข้อ 17 นะคะ เขาบอกว่า the sales representatives dot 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 samples of the company's latest medications to doctors' offices throughout the region. คำว่า sales representatives นะคะ ก็เป็นคำนามแปลว่าตัวแทนขายนั่นเองเนาะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าในที่นี้เนี่ยเขาเติม s ด้วยนะคะ แสดงว่าเป็นคำนามพหูพจน์เนาะ ถัดมาค่ะ samples นะคะ ตัวนี้ก็คือสินค้าตัวอย่างนั่นเองเนาะ latest นะคะ เป็น adjective แปลว่าใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็ medications ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามแปลว่ายานะคะ region ตัวนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าภูมิภาคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนขายเนี่ยเขาก็จะจุดๆนะคะ สินค้าตัวอย่างใช่ไหมคะ ของยาตัวล่าสุดของบริษัทเนี่ยไปให้ออฟฟิศคุณหมอเนาะทั่วภูมิภาคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาวิเคราะห์ประโยคเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีประธานแล้วใช่ไหมคะ Sales representatives เนาะซึ่งเป็นประธานพหูพจน์ด้วยนะคะ เรามีกรรมแล้วนะคะ ก็คือสินค้าตัวอย่างใช่ไหม ตอนนี้เราก็เหลือ verb เนาะที่มันขาดหายไปนะคะ ซึ่ง verb ตัวนี้ก็ต้องเป็น main verb ด้วยนะคะทำหน้าที่เป็น verb หลักของประโยคด้วย จิมก็จะแทนด้วย main verb แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากวาดตาไปดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมันเป็นการเลือก tense เลือก voice ที่เหมาะสมกับบริบทข้อนี้นะคะ สำหรับ to distribute นะคะ to infinitive เนี่ย ไม่สามารถจะเป็นทำหน้าที่เป็น verb หลักหรือ main verb ของประโยคได้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดข้อนี้ทิ้งไปนะคะ และข้อที่ 2 is distributing เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะ เพราะว่าประธานของเราเนี่ยมันเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ มีตัวแทนขายหลายคนเนาะ เราก็จะไม่สามารถใช้ is กับประธานพหูพจน์ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ก็ไม่ถูก grammar เนาะ เราก็จะตัดทิ้งไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือ 2 ข้อค่ะ distribute เนี่ยก็แปลว่าแจกจ่ายใช่ไหมคะ จัดจำหน่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเซลล์ตัวแทนขายเนี่ยเขาก็จะไปแจกจ่ายสินค้าใช่ไหมคะ ให้กับคุณหมอเนาะ ตามออฟฟิศต่างๆของคุณหมอเนาะทั่วภูมิภาคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็ควรจะเลือกเป็นข้อ C นะคะ Sales representatives will be distributing samples นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น future continuous นะคะ หรือเราใช้กับเหตุการณ์ที่เราจะกำลังกระทำในอนาคตเนาะ นะคะ ก็จะเป็นโครงสร้าง will be บวก ing นั่นเองนะคะ ส่วนข้อ D dog เนี่ยที่ใช้ไม่ได้นะคะ have been distributed นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น passive voice เนาะ ก็คือ present perfect แบบ passive voice นะคะ แสดงว่าประธานเนี่ยถูกทำนะคะ เป็นโครงสร้างที่ประธานเนี่ยถูกทำเนาะ ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าคนที่ถูกแจกจ่ายเนี่ยคือ sales representative นะคะ ซึ่งคนเราตัวแทนขายเนี่ยจะไปถูกแจกจ่ายมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าคนขายตัวแทนขายเนี่ยก็คือจะต้องไปแจกจ่ายสินค้าให้คนอื่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเป็น active voice เนาะ แล้วก็ถูกทั้ง grammar ถูกทั้ง voice นะคะ เราตอบเป็นข้อ C will be distributing นั่นเองค่ะ แล้วมาต่อกันที่ข้อ 18 ค่ะ เขาบอกว่า In the report, the researchers describe the methodology they use in dot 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 their conclusions. คำว่า methodology นะคะ ก็คือระเบียบวิธีนั่นเองเนาะ ก็มาจากคำนาม method นะคะ ในรายงานเนี่ยนักวิจัยก็อธิบายวิธีที่พวกเขาใช้ในการกำหนดหรือว่าสร้างข้อสรุปของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามี in เนาะ preposition in ใช่ไหมคะ ซึ่งหลัง prepo เนี่ยมันก็จะต้อง follow มาด้วยคำนามเนาะ หลัง prepo ก็จะต้อง follow มาด้วยคำนามเนาะ แต่ว่าเมื่อเรากวาดตาดูที่ choice เนี่ย มันไม่มีคำไหนที่เป็น noun แท้ๆเลยอย่างเป็นแบบชันๆ ness ness อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำหน้าที่เป็นคำนามได้นะคะ แทนคำนามได้นะคะ ก็คือ gerund นั่นเองเนาะ Gerund นะคะ หรือก็คือ ing ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หลัง in ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็น gerund นะคะได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่าข้อไหนนะคะ ถูกทั้งความหมายแล้วก็ถูกทั้งโครงสร้างนะคะ ข้อแรกค่ะ formulating นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรูป ing เนาะเป็นใช้เป็น gerund ได้นะคะ เป็น gerund แบบ active gerund เนาะทำเองนะคะ ต่อมา formulate ค่ะ formulate แปลว่าสร้างกำหนดใช่ไหมคะ formulate ในที่นี้ก็อยู่ในรูป infinitive เนาะ และ formulated นะคะ ในที่นี้ก็อาจจะเป็น verb 2 หรือ verb 3 ก็ได้เนาะ และ being formulated นะคะ being verb 3 ก็เป็น gerund เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น passive gerund นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านักวิจัยเนี่ยเขาได้อธิบายเนาะวิธีการที่พวกเขาใช้ในการสร้างข้อสรุป เขาสร้างข้อสรุปด้วยตัวเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้เป็นแบบ active gerund เนาะ ข้อนี้เราก็จะตอบเป็น they use in formulating their conclusions นั่นเองค่ะ ข้อ 19 ค่ะ เขาบอกว่า Miss Marcus is scheduled to arrive at City Station at 7:13 p.m. Dot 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 her train is on time. คุณมากัสเนี่ยก็มีกำหนดเนาะที่จะมาถึง City Station นะตอนทุ่ม 13 นาทีนะคะ จุดจุดรถไฟของเขาเนี่ยตรงเวลานะคะ เมื่อเรากวาดตาไปที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการ test ในเรื่องของ connector หมดเลยนะ เป็นเรื่องของคำเชื่อมอีกแล้วนะคะ ซึ่ง connector ที่เราจะมาเติมในช่องว่างเนี่ยก็ต้องเป็น connector ที่มัน follow มาด้วยประโยคเนาะ subject verb นะคะ connector ที่ตามมาด้วย clause หรือว่า subject verb นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่าข้อไหนที่ความหมายถูกต้องด้วย และก็เป็น connector ที่ตามมาด้วย subject verb ด้วยนะคะ ข้อแรกนะคะเขาบอกว่า unless นะคะ unless ถ้าไม่นะคะ ตัวนี้ก็เป็น conjunction เนาะ เป็นคำสันธานนะคะ ก็จะตามมาด้วย subject verb นะคะ You won't pass unless you study.
ถ้าไม่อ่านหนังสือเนี่ยคุณก็จะสอบไม่ผ่านนะ ข้อที่ 2 ค่ะ เป็น prepositional phrase นะคะ ติมจะย่อว่า preface แล้วกันเนาะ บุพบทวลีใช่ไหมคะ in order to นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็แปลว่าเพื่อที่จะนะคะ หลัง in order to ก็จะตามมาด้วย infinitive form นั่นเองเนาะ She studied hard in order to get a scholarship. Get นะคะ ก็เป็นรูป infinitive เนาะ หล่อนเนี่ยตั้งใจเรียนอย่างหนักเลยนะ เพื่อที่จะให้ได้ทุนการศึกษา ถัดมาค่ะ provided that นะคะ provided that เนี่ยก็เป็น conjunction ที่ตามมาด้วย subject verb เนาะ ถ้านะคะ ถ้าเหมือน if เลยเนาะ อย่างเช่น you can go out provided that you finish your homework ติมจะย่อ homework ด้วย h/w แล้วกันนะคะ สั้นๆเนาะ คุณสามารถออกไปข้างนอกได้นะ ไปเที่ยวได้นะ ถ้าทำการบ้านเสร็จแล้ว และ as much as นะคะ ตัวนี้ก็เป็น phrase เนาะ เป็นกลุ่มคำหรือวลีนั่นเองค่ะ สามารถใช้ในความหมายที่ว่ามากเท่ากับได้นะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มคำที่จะตามมาด้วยคำนามนะคะ I love coffee as much as tea. ฉันก็ชอบกาแฟเนาะ พอๆกับที่ชอบกินชาเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยถูกทั้งความหมายด้วยเนาะ แล้วก็เป็น connector ที่ตามมาด้วย subject verb ด้วยนะคะ เราจะตอบเป็นข้อ C นะคะ Miss Marcus is scheduled to arrive at City Station at 7:13 p.m. provided that her train is on time. เขาก็จะมาถึง City Station ตอน 7โมง13 นาทีใช่ไหมคะ ถ้ารถไฟของเขาเนี่ยตรงเวลาค่ะ ถัดมาค่ะเบอร์ 20 นะคะ เขาบอกว่า performing regular maintenance on your delivery vehicles will help prevent service disruptions and dot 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 emergency repairs. คำว่า regular นะคะ ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าเป็นประจำเนาะ maintenance นะคะ ก็คือการบำรุงรักษาเนาะ delivery vehicles ค่ะ ก็คือพาหนะหรือว่ารถขนส่งนั่นเองเนาะ ใช้สำหรับการ delivery ขนส่งเนาะ prevent นะคะ prevent เป็น verb ก็คือป้องกันนะ ก็คือป้องกันเนี่ยคือไม่ให้มันเกิดนะคะ และ disruptions ค่ะ ตัวนี้เป็นคำนามก็คือการหยุดชะงัก การขัดขวาง emergency repairs นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามก็คือการซ่อมฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบำรุงรักษารถพาหนะขนส่งเป็นประจำเนาะ ก็จะช่วยป้องกันนะ ไม่ให้เกิดการหยุดชะงักของการให้บริการเนาะ และจุดจุดจุดการซ่อมแบบฉุกเฉินด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราต้องการ adjective มาขยายคำนาม emergency repair ใช่ไหมคะ ว่าการซ่อมฉุกเฉินแบบไหนเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากวาดตาไปที่ choice เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น adjective หมดเลยนะคะ ก็ข้อนี้ก็เป็นการวัด vocab แล้วเนาะว่าการที่เราซ่อมบำรุงรักษาเป็นประจำใช่ไหมคะรถที่เราใช้ delivery เนี่ยซ่อมเป็นประจำเนี่ยมันก็จะป้องกันไม่ให้เกิดการหยุดชะงักของการบริการเนาะแล้วก็การจุดๆๆของการซ่อมแบบฉุกเฉินด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราควรใช้คำศัพท์ว่าอะไรดีเนาะคำแรกนะคะ annoy นะคะ annoyed รู้สึกรำคาญ damaged นะคะ ตัวนี้แปลว่าที่เสียหายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น damaged goods สินค้าที่เสียหายนั่นเองเนาะ costly นะคะ costly เป็น adjective แปลว่ามีราคาแพงนะคะ อย่างเช่น costly mistake ความผิดพลาดที่มีราคาแพงนะ ก็คือถ้าเราแบบทำ costly mistake บ่อยๆเนี่ย บริษัทก็อาจจะขาดทุนได้นะคะ และ steady นะคะ ที่มั่นคงเนาะ อย่างเช่น steady income นะคะ ก็คือรายได้ที่มั่นคงนั่นเอง เพราะฉะนั้น adjective ที่มาขยายคำนาม emergency repairs ที่เหมาะสมที่สุด เราก็ควรจะเลือกเป็น costly emergency repairs นั่นเองเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลรถเลยใช่ไหม แล้วแบบอยู่ๆก็ซ่อมเลยเงี้ย คือค่าใช้จ่ายมันก็น่าจะสูงเนาะ แต่ถ้าเราคอยแบบ maintain มีการแบบเข้า maintenance ตลอดนะ ก็ค่าใช้จ่ายมันก็น่าจะประหยัดลงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ป้องกันเนาะไม่ให้เกิดการหยุดชะงักของการให้บริการเนาะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการต้องซ่อมฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินใช่ไหมคะ ก็คือเราก็ควรจะบำรุงรักษารถที่เราใช้เป็นประจำนั่นเองค่ะ ข้อ 21 ค่ะ เขาบอกว่า Iron Nail Hardware sells a wide dot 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 of kitchen and bathroom fixtures คำว่า fixtures นะคะ ก็คืออุปกรณ์ติดตั้งนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Iron Nail Hardware เนี่ยเขาก็ขายนะคะ จุดๆๆนะคะ อย่างมากเลยเนาะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ติดตั้งในห้องครัวแล้วก็ในห้องน้ำนะคะ ข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีคำว่า a ใช่ไหมคะ หลัง a เนี่ยก็ต้องตามมาด้วยคำนามเนาะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยคำนามเนี่ยก็อาจจะมี adjective ใช่ไหมคะ มาขยายข้างหน้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากวาดตาไปที่ choice นะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมันเป็นการวัด part of speech เนาะ เพราะทุกคำเนี่ยก็ base มาจากคำว่า vary various หมดเลยใช่ไหมคะ หลากหลายหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องการคำนามนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีให้เลือกหลากหลายเลยเนาะสำหรับอุปกรณ์ติดตั้งห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะ เรามาดู choice กันเลยค่ะว่าแต่ละอันเนี่ยเป็น part of speech อะไรเนาะ แล้วก็มีความหมายว่ายังไงบ้างค่ะ Vary นะคะ เป็น verb ค่ะ หลากหลายนะคะ อย่างเช่น the weather varies throughout the year อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยนะ ตลอดทั้งปีนะ ก็คือมีทั้งร้อนหนาวฝนไปหมดเต็มไปหมดเลยนะคะ ถัดมา various นะคะ various เป็น adjective ค่ะ หลากหลาย ซึ่งหลากหลายเนาะ อย่างเช่น various product นะ ก็มีสินค้าหลากหลายนะคะ variously ตัวนี้เป็น adverb ค่ะ อย่างหลากหลายนะ อย่างเช่น the term is variously defined คำคำนี้เนี่ยก็มีคำนิยามที่หลากหลายนะคะ และ variety ตัวนี้เป็นคำนามค่ะ ความหลากหลายนะ อย่างเช่น a variety of หรือว่า a wide variety of นะคะ ความหลากหลายมากมายของจุดๆๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เราต้องการคำนามเนาะ เราจะเลือกใช้เป็น sells a wide variety of kitchen and bathroom fixtures นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติว TOEIC ในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะนำความรู้และเทคนิคเนี่ยไปอัพคะแนน 900 บวกๆนะคะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้นะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟอีกแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่อยากให้ติมทำคอนเทนต์แบบไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ติมต้องไปก่อนแล้ว และเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย